3คมของใบมีดตัดหญ้าที่ผมเลือกต้องคมแบบไหนผมถึงจะเลือกมาใช้หน้างานจริง 1. คมเต็มใบ ถ้าคมไม่เต็มใบเวลาตัดหญ้าอาจจะพันหัวเกียร์ได้เพราะว่ามันไม่มีคมตรงนี้เวลาที่ใบมันหมุนหญ้าที่ขาดอาจเข้ามาพันหัวเกียร์ตรงนี้ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรตัดพอเข้าไปแล้วมันก็พันมันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทำให้เราเสียเวลาต้องหยุดแล้วก็มาตัดหญ้าตรงนี้ออกไปก่อนมาดึงออกก่อนถึงจะใช้งานต่อได้แล้วพอใช้ไปอีกก็เข้ามาอีกมาติดอยู่ตรงนี้แหละเพราะมันไม่มีคมถ้ามันคมเต็มใบอย่างเงี้ยเวลามันหมุน เมื่อโดน หญ้าที่ขาดอยู่หรือว่าที่เราตัดแล้วเข้ามามันก็จะขาดได้ชึบ แบบนี้เวลาหมุนไปตึ๊บพอมาเข้ามาพันมันก็จะขาดปุ๊บเพราะตรงเนี้ยคมเต็มใบคมมากเพราะฉะนั้นผมถึงเลือกคมเต็มใบลดโอกาสหญ้าพันหัวเกียร์ 2. คมแบบดาบซามูไร มันเป็นยังไงคมแบบดาบซามูไรคือจะเจียทั้งสองข้างเข้าหากันสู่จุดศูนย์กลางของเหล็กเวลาโดนหินหรือโดนไม้โดนตอทำให้แข็งแรงไม่บิดไม่งอง่ายส่วนอันนี้เจียด้านเดียวเปิดเปิดเปิดด้านเดียวด้านนี้จะไม่เจียจะเจียแค่ด้านเดียวเมื่อหมุนโดนหินหรือโดนตอใบจะเสยขึ้นทำให้เครื่องสั่นพอใบคดเครื่องก็จะสั่นเพราะฉะนั้นผมถึงเลือกคมแบบดาบซามูไรเจียคมทั้งสองด้าน 3. คมในฝักทำไมต้องคมในฝักฝักก็คือปอกเพื่อความปลอดภัย ใบมีดที่คมมากขนาดนี้ ต้องมีฝักคุณเคยได้ยินเรื่องเล่านี้ไหมเมื่อเราชักปอกออกมาแล้วถ้าไม่ได้ตัดอะไรเราจะไม่ชักออกมาแต่เมื่อชักออกมาเราต้องได้ตัดอะไรทำให้คุณไม่ต้องเอามาตัดเล่นเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ถ้ามีปอกมันจะช่วย safety เพราะฉะนั้น ใบตัดหญ้าที่ผมเลือกจะต้องมีปอกแถมมาด้วย มาดูกันครับว่าใบตัดหญ้าของคนตีเหล็กจะมีแบบที่ผมพูดไหม มีปอก คมในฝัก เจียคมสองด้านคมแบบดาบซามูไร คมเต็มใบทั้งเล่ม มีครบทั้ง3คมแบบที่ผมเลือกใช้